สวัสดีค่ะเด็กๆ ทุกคนมาพบกันกับ teacher อีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาฝึกสมองกันก่อนนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆ เริ่มจากกำมือแบบนี้ก่อนนะคะ ชูขึ้นมา 2 นิ้ว ต่อไปชูขึ้นมา 5 นิ้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่เพลงกันเลยค่ะ 2 0 50 2 0 50 แตะไหล่ซ้าย แตะไหล่ขวา แล้วหันมาหัวเราะกัน แล้วหันมาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้จักตัวอักษรตัว A ถึงตัว L พิมพ์ใหญ่ไปแล้วนะคะ วันนี้ teacher จะมาสอนให้เด็กๆรู้จักตัว A ถึงตัว L โดยตัวพิมพ์เล็กกันนะคะ เราจะได้เรียนรู้กันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่า A ตัวพิมพ์ใหญ่ A ตัวพิมพ์เล็ก หน้าตาเป็นแบบไหน เด็กๆอยากเรียนรู้แล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
A B C D E F G H I J K L.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้ดูตัว A ถึงตัว L ทั้งตัวพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ไปแล้ว เด็กๆจำได้ไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
A ลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางซ้าย เฉียงลงไปทางขวา เขียนเส้นแนวนอน B ลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นโค้งด้านข้างสองครั้งทางขวา C ลากเส้นโค้งเหมือนตะขอลงมา โดยเริ่มจากด้านขวา D ลากเส้นตรงลงมา แล้วลากเส้นโค้งทางขวา E ลากเส้นตรงลงมา ขีดเส้นจากซ้ายไปขวาทั้งหมดอีกสามเส้น F ลากเส้นตรงลงมา ขีดเส้นจากซ้ายไปขวาทั้งหมดอีกสองเส้น G ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวา แล้วลากเส้นตรงลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเหมือนตะขอ H ลากเส้นตรงลงมาสองเส้นขนานกัน แล้วลากเส้นตรงกลางจากซ้ายไปขวา I ลากเส้นตรงลงมา แล้วลากเส้นจากซ้ายไปขวาสองเส้น ทั้งด้านบนและด้านล่าง J ลากเส้นจากซ้ายไปขวา ลากเส้นตรงลงมา แล้วโค้งไปทางซ้าย K ลากเส้นตรงลงมา แล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวาหนึ่งเส้น ลากเส้นเฉียงลงทางขวาอีกหนึ่งเส้น L ลากเส้นตรงลงมา แล้วลากเส้นตรงไปทางขวา
Indie Song Kids Channel.
A B C D E F G H I J K L
วิธีการเขียนแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ง่ายไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆดูเลยค่ะ จงเขียนตัวอักษรตามรอยจุดประให้สวยงามนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะตัวอักษร ตัว A ถึงตัว L ทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ ลองฝึกกันดูนะคะ ไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ teacher คอยให้กำลังใจเด็กๆอยู่นะคะสำหรับวิชาภาษาอังกฤษในวันนี้ teacher ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ